อยู่กันแบบบ้านๆครับ
อยู่กันแบบสบายๆครับผม
ที่วาง
นะ
อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้
กาแฟหมดละ
แอร์ก็เป็นที่วาง
น้ำกดลงกาแฟหมดละแก้วหัวหน้าเขาแบบคลาสสิกมากเลยครับผม ชงแบบเพรส ไม่มีอะไรมากครับ ครับท่าน สวัสดีครับ กินแอนเที่ยวแบบง่ายๆนะครับวันนี้ นะครับ ก็ ช่วงเช้านะครับก็ต้อง กินกาแฟนะครับ drip coffee วันนี้ผมใช้กาแฟ ของ อะไร The Road Coffee Bean ครับ The Road Coffee Bean ผมใช้มาแล้วประมาณถุงหนึ่งนะครับก็กินดีกินดีนะครับวันนี้หาซื้อ ได้ทั่วไปนะครับที่ผมไปซื้อเนี่ยก็จะเป็น Big C นะครับอันนี้ผมไปซื้อมา อันนี้ผม เพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นกาแฟชลดานะครับเพื่อน ฝากเพื่อนซื้อมาให้นะครับ อันนี้ปริมาณเท่าไหร่ ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม ต้องใส่กินเป็นเดือนเลยท่านผู้ชม กินเป็นเดือนเลยครับท่านอันนี้ กี่กรัม สองร้อยห้าสิบกรัมตรงนี้สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบกรัมอันนี้ห้าร้อยกรัมสองเท่านะสองเท่านะท่าน สองเท่านะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ของผม ก็จะมีอะไรบ้าง อ่า ก็มี มี เครื่องคั่วไม่ใช่โทษที เครื่องอะไรวะเครื่องบดกาแฟ นะ เครื่องบดกาแฟ เครื่องบดกาแฟครับ เครื่องบดกาแฟ อ่า ชื่อรุ่นเครื่องบดกาแฟรุ่นนี้ Coffee Grinder Coffee Grinder นะอันนี้ผมจะ มาทำกาแฟกินตอนเช้านะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกเราก็ บดกาแฟก่อนนะครับบดกาแฟก่อน วันนี้ใช้ของ The Rock Coffee ก่อน The The Coffee Bean โทษที The Coffee Bean นะครับ ใช้หมดก่อนเหลืออีกนิดเดียว หมดละ ได้ละ กาแฟคั่ว ไม่ใช่ <laughs> กาแฟบด ต่อมาก็ฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์ จริงๆเอาทำใส่แก้วก็ได้นะผู้ชม เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อน ได้ฟิลจริง
เอา
มาแล้วครับแขก แขกรับเชิญครับผม
วัด บุ๊ก ไหนวะเหรออ๋อ
ซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟของเนี่ย
ตามเลยลบไปยังไง กวนมาเดี๋ยวเอาอัดไหมวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อน
เอาหน้ามาให้นะ
ไปเอาน้ำไว้
เอ้ยแน่นอนเหรอวะ เหลือชีวิตเหรอวะนี่หาหมองคัดเหรอวะ มันแอบอยู่เฉย
มาทานเลยนะ
น้ำมาให้ให้ล่างอย่างดีแล้วทางนะ
นี่ซื้อมาแล้วเนี่ย เอาหน้ามาแล้วเนี่ย
เฮ้ละ จีเลยนะ ป้าบศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวโตะไปเอามันนี้ห้องไปเอาโตะเนาะ
หืม
สองอันนะลุยเราเขามาเลยหัน
อ่า
แมงบอกว่ามาเกลียดให้นะแมง
เอาหน้าดูดูดิท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ไล่สุดบ่
ยังยัง
เห็นแล้วเนาะพญาเลยเปะเลยปะเฮ้ยจักบาทปะตรงไหน เดี๋ยวมันหล่มเลย โอเคเลยเบานี่เป็นการดีไปครับจากคุณโอชิโมโนะโอฟาโกนะฮะ เห็นไหมโอ้ขอโทษเรื่องมากวนกวนตัวโต
เออได้ได้ได้
เออเดี๋ยว
จริงๆดริปใส่แก้วก็ได้นะครับ ดริปใส่แก้วอะไรประมาณนี้ได้ หลังจากเรา บด บดกาแฟเม็ดเล็กกาแฟเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาอะไรวะ เอา ฟิลเตอร์นะครับมาใส่แล้วก็เอากาแฟบดลงไปแล้วเราก็เอา น้ำร้อนเทลงไปนะครับ มาแล้วสมาชิกครับผม อันนี้ชงแบบอะไรนะ
ชงเพรสครับ
ชงเพสโอเค
กาชงเพรสครับ
ชงเพสชงเพส
เป็นกาชงเพรส
อันนี้หัวหน้าเขาบอกว่าชงแบบเพสหัวหน้า อันนี้ชงแบบเพส
ครับ
วิธีการชงแบบเพสก็คือว่าเอาฝานี้ออกก่อน
ครับ
แล้วก็เอากาแฟลงไปเอาน้ำใส่
เอากาแฟใส่ครับ น้ำใส่
อ่าแช่พักไว้สักพักนึง
น้ำให้ได้ให้ได้อุณหภูมิใช่ไหมครับ
อ่าอุณหภูมิ
แล้วก็แช่ประมาณสัก ประมาณ หนึ่งหนึ่งนาทีกว่าๆหนึ่งนาทีครึ่ง
หนึ่งนาทีกว่าๆอ่า
ครับ เพื่อให้กาแฟมันได้รสชาติ
อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันวิธีการชงแบบเพสนะครับ
ขออนุญาตล้างแก๊สก่อน
อ่าโอเคขออนุญาตไปล้างก่อนครับผม
อันนี้คือน้ำล้างครับ ไม่ใช่น้ำหม้อน้ำนะ อยู่กันแบบบ้านๆครับ
อยู่กันแบบสบายๆครับผม เช้านี้กิจกรรมของเราอันดับแรกก็คือ ชงกาแฟนะครับ อ้าวผมน่าจะพอแล้วแหละ น้ำเยอะเกินไปก็จะ น้ำเยอะเกินไปก็จะกลายเป็นอเมริกาโน่ ก็จะไม่เข้มแบบเอสเปรสโซ่นะครับผม แค่นี้ก็พอแล้วผม ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำมัน น้ำร้อนมัน กดกาแฟลงหมดแล้วก็พอละ หมดละ เห็นไหมท่านผู้ชม
เรามีโต๊ะที่วาง
ไป
อย่างดีเลยนะครับตอนนี้
กาแฟหมดละ
แอร์ก็เป็นที่วาง
น้ำกดลงกาแฟหมดละพอละของผมมันเยอะละ สุดยอดจริงเลยครับผม
อยากมีเรื่องก็เชิญได้นะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงเลยครับที่นั่น
ไก่สดเลยพะน่ะ อากาศดีป่ะเห็นป่ะเป็นสายลุงเป็นสายหมอกเลยพอลมหนาวมันวิวแล้ว
แม่น อากาศดีอากาศดี ตอนเช้าอากาศเย็นๆแบบนี้ต้องชงกาแฟครับผม
ครับ
นี่น้ำตาลนี่ผมใช้น้ำตาลเทียมนะครับผม เป็นอะไร เป็น control แคลอรี่ control อะไรวะ
Control
control น้ำตาลอ่ะอ่า
กลูโคส อ้าวอันนี้ผมใส่ผิด
สารให้ความหวานพลังงานต่ำนะโรคโรคเบาหวานก็กินได้นะ
กลูโคสกลูโคส sugar
sugar sugar sugar sugar
low sugar don't not not sugar
เอา sugar
every day my
โอ้ยหอมท่านผู้ชม
ครับ every day นะครับ
มันได้ feel จริง
not every day work day have and coffee เพื่อนของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่น
ของหัวหน้าคืออะไรนะ
อ่า
อันนี้ต้องอันนี้ต้องบดก่อน
ใช่ครับ อันนี้เป็นเม็ดนะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือของนี่นะครับ แต่ผมห่อมาครับเป็นของช่อระดา
อ่า
ก็ไม่ใช่ขายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าผมว่ามันโอเคอ่ะ นะนะครับ
ยี่ห้อนี้อ่า
มันก็จะเป็นเม็ดข้างในครับ
อ่า
ให้เติมเท่าไหร่นะครับ
เติมเท่าที่เราอยากเติมครับผม
อ๋อครับ
<laughs> ครับผม
ไม่ใช่เติมสีดำครับ อันนี้ผมยืมของเพื่อนนะฮะ
อ่า
บัดดี้ครับ
สุดยอดจริงเลยครับผม
ผมก็ จะปั่นใช้เวลาประมาณก็ นานพอสมควรนะปวดเมื่อยเลยฮะอ่าปั่นจนฟรีนะฮะ
<laughs>
อ่า ก็จะปั่นประมาณนี้นะครับ เพื่อจะได้เมล็ดออกมาตรงนี้นะครับ
อ่า
มันเป็นอะไรที่
ตัดแล้วก็ได้เมล็ดออกมาเหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับอ้าวไม่ใช่ครับ มันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติมากอะครับ nature มากผมชอบครับ
อ่า สุดยอดจริง
มันเป็น original
โอ้ย
มันจะไม่ได้ถูกบดโดยที่เป็นใบมีดที่แบบแหลมคมที่ปั่นแบบนั้นจะไม่
อ่า
work นะฮะ อันนี้มันเป็นเหมือนตำข้าวเม่าอะครับ
อ่า
อ่า ถ้าสมัยบ้านเราก็เรียกตำข้าวเม่าโคกข้าวเม่า <laughs> โม่แป้งอะฮะอ่า
อ่าอ่าอ่า
จะได้รสชาติ
อ่า
ถ้าชงแบบ press เนี่ย ผมจะ
นี่
ปั่นประมาณว่าหยาบ ไม่ละเอียด
เมื่อกี้นี่เราชงแบบ drip cof
drip ก็คือต้องแบบต้องละเอียด
drip อ่า drip coffee ก็คือปล่อยให้น้ำไหลผ่านกรองฟิลเตอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
Paper fill
อืมเดี๋ยวต่อไปนี่มีมาดูวิธีการชงแบบ press coffee กันบ้างนะครับ
ครับ
ไม่เป็นยังไงหัวหน้า
ฮะ
press coffee เนี่ยลองดูดิ
อ่าครับแบบ
อ่า
press
อ่า
อ๋อนี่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 
ไม่ใช่นี่แบบ drip coffee นี่
อ๋ออันนี้จะไม่มี
แบบ drip แบบ drip อันนี้ต้องเอากรวยเอากรองเอาฟิลเตอร์ลงก่อนแล้วก็กาแฟลงไป แล้วก็เติมน้ำนะหัวหน้า เนี่ย
เดี๋ยวจะพัก
นี่กาแฟ ยี่ห้ออะไรหัวหน้า อันนี้มันลูกคุณนะหัวหน้า
อันนี้ก็ อันนี้มันกาแฟรสอ่ากินพุนฮะ กาแฟกาแฟกาแฟรสพุนมันจะช่วยให้เราขับถ่าย
เอา
ลดความผอมลด
พอพอแล้วหัวหน้าพอแล้วพอแล้ว
นะ
เดี๋ยวถ้าผู้ชมเขาไปทำตามเลยนะมันไม่ใช่
เราอยู่กันแบบ จิปาถะนะครับอยู่กับลินสายไฟ
โยลินสายไฟครับ
โต๊ะก็ลินสายไฟนะครับ
บรรยากาศ ลินสายไฟ
แต่วันนี้ผมยังไม่มีรายงานส่งเลย ผมไม่แคร์ครับ ตามนายครับพงศิษฐ์ไปเลยครับเพลงนี้ครับ เรื่อง
ครับผม
ใช้ได้นะเก้าสิบองศา
ได้ได้แล้วไอออกเลย
เอามือเช็คได้นะเก้าสิบองศา
ก็อย่าเลยนะอันตราย
อ๋อผมอยู่กับ safety นะครับ
อ่า safety ทุกอย่างต้องปลอดภัย
ทุกอย่าง ความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับชงกาแฟยังมี safety คุมครับ
ครับผม
น่าจะได้ครับ จะประมาณเม็ดสองเม็ดโอเคครับ ได้แล้วครับอีกน้อยเองครับเสียดายครับเม็ด กิ้งเขารอบ ขอบคุณมากครับ
นี่พระเอกของวันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่
เสร็จแล้วนะครับนะครับ นี่ครับ ได้มาประมาณประมาณนะครับครึ่งอ่าโอเคก็จะได้แบบหยาบๆหน่อย
อ่าโอเค
ก็เปิดฝาออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงสำหรับที่เราจะบีบ อันนี้ครับเทลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ความเสียดายครับตอกสักหน่อยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ
โอ้
อ๋อโทษทีครับ
อ่าเติมน้ำลงไป
อ่า ผมไม่น่าไปเหยียบนะครับ เติมเข้าไป ให้มันได้ท่วมกาแฟไปเลยนะครับ หมุนน้ำสักหน่อยนะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวมันจะจืดไปครับ
นี่เราต้องทิ้งไว้กี่นาทีวะเนี่ย
ประมาณนาทีครึ่งครับ
นาทีครึ่ง
ก็ปิดปิดนี้ไปครับเพื่อให้
แต่ให้เร็วนี่เอาได้เลย
<laughs> ครับก็ก็แล้วแต่ครับ
อ่าแต่ให้ดีให้ดีเนี่ยก็คือมันต้องเทน้ำลงไปทิ้งพักไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้
ครับ
อ่ากาแฟที่เราบด มันอะไรมันคาย
คลายคลายรสชาติออกมา
อ่ามันคายรสชาติออกมานะครับ
ครับ แบบเพรส
แบบเพรสนะครับผม
เราจะได้ กาแฟมานะฮะให้เราดื่มดื่ม
นี่แก้วแบบชงกาแฟแบบ
ไม่ต้อง
press นี่ Lazada มีไหมหัวหน้า
มีครับมีครับ
โอ้โหเยอะแยะหัวหน้า
อันนี้ผมซื้อที่โรบินสันนะครับโปรโมชั่น
อ่านี่
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าที่โรบินสัน
เคนะฮะ แต่ว่า มันก็จะมีแบบเหมือนในร้านกาแฟทั่วไปที่แบบค่อนข้างอ่าพวกร้านกาแฟที่ดังๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นแบบสแตนเลส
อืม
only อย่างเงี้ยครับคือแบบทั้งตัวเคสแล้วก็ตัวอ่า
อืม
frame ก็จะเป็นสแตนเลสแต่ของเขาจะเป็นของผมเนี่ยจะเป็นแก้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็ frame ก็จะเป็นอ่าเหล็กเคลือบหน่อยเพื่อไม่ให้ความร้อนมันแตกกับแก้ว
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นพวกดีๆหน่อยก็จะเป็นสแตนเลสที่หนาๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็จะ
อ่าฮะสุดยอดจริง
ราคาประมาณแบบ
อืม
แพงขึ้นไปหน่อย
รสรสชาติมันแตกต่างกันไหมหัวหน้าระหว่าง drip coffee coffee กับชงแบบ press coffee
อืม ผมว่ามัน ขึ้นขึ้นอยู่กับลิ้นของแต่ละคนนะนะ บางทีผมก็ไม่ได้ยึดติดมากนะขอกินแล้วแม่งดีดผมก็โอเคแล้วแต่ว่าถามว่ารสชาติไหมมันก็เกี่ยวกับเมล็ดกาแฟที่คั่วนะอันนี้ก็จะมีกลิ่น ออกไหม้หน่อยเพราะมันมันคั่วแรงของเขาอะนะแล้วก็ ความนุ่มความอะไรผมว่าไม่ต่างกันเพราะว่าผมใส่น้ำระดับ อ่า คล้ายๆ drip กับ press นี่ผมว่ามันคล้ายๆกันแค่เอาน้ำไปไปผ่านมันแล้วก็บีบบีบเอา
อืม
เอาเศษของมันไว้ใช่ไหม
แต่รสชาติก็น่าจะไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกกันนะครับก็จะเป็นประมาณเอาอเมริกาโน่ครับ
อ่าไหม อืมอาจจะอ่อนอาจจะอาจจะอ่อนกว่าชงแบบ
ครับ ก็เรา ครับ
drip หรือเปล่า
อันนี้อันนี้ผมว่าแล้วแต่ปริมาณแล้วก็
แล้วแต่ปริมาณ อืม ถ้าใส่ปริมาณเยอะ
กาแฟนะ ไม่กาแฟนะ
มันก็จะเป็นอเมริกาโน่ไป
อืม
แต่ถ้าชงปริมาณ
ผมว่ามันเป็นคล้ายๆกันเพราะมันผ่านน้ำ
บีบ กาแฟแบบน้อยๆมันก็จะเป็นแบบเข้ม
เราไม่ได้อัดแรงดันนะเนาะมันไม่เหมือนชงแบบไอ้เขาเรียกอะไรพวกแรงดันพวกหม้อต้มแรงดันพวกคล้ายๆพวก
แบบ เออ
อ่าเป็นช็อตหรือเป็นที่เป็นครีมออกมาอะไรเงี้ยผมว่านั้นแรงตอนนั้นเขาจะอัดอัดด้วยแรงแรงน้ำแรงดันสูง
อืมอืม นั่นแรงนะ เขาเรียกว่าใช้
บีบ ใช้แรงดัน
ใช้ไอ steam
อ่าไอศกรีมบีบบีบ
อ่าไอ steam บีบ
อ่าอันนี้เราก็แค่เหมือนเหมือนผ่านนะ
ความหนาแน่นของ ของน้ำแล้วก็กดผ่านกาแฟลงมามันก็จะโอ้โหสุดยอด
โหสุดยอดเลย
โอ้โห
แต่อันนี้มันก็เป็นแบบธรรมชาติกินง่ายๆ
อย่างนี้เราก็มันก็สะดวก
อ่า
มันมันก็สะดวกครับท่าน
ไม่ต้องมาเสียบปลั๊กไฟไม่ต้องมาตั้งต้มน้ำเพื่อเอาไอน้ำดันแรงดันนะครับ
อืม อ่าใช่ใช่
ก็จะอีกแบบนึงนะฮะ
อ่า
อืมก็ พกพาสะดวกนะครับ
อันนี้ได้ยังเหรอเนี่ย ยังไม่ได้ต้องรออีกสักพักหนึ่ง
ผมผมลืมผมลืมมาจับใหม่แล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
พอ อ่ามันได้เวลาการกำหนดมันจะมีเสียงดังเราจะใส่อุณหภูมิเข้าไปนะครับมันก็จะมีเสียงดังติ๊ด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 เมื่อกี้นะครับดังเรียบร้อยแล้วมันถึงเวลาแล้วเราก็จะกดกดตรงนี้ครับเป็นตะข่ายนะครับลงไปเพื่อที่จะแงะเพื่อที่จะให้ขี้กาแฟเศษกาแฟทุกอย่าง
เศษเศษ
เศษกาแฟครับลงไปข้างล่าง
เศษ <laughs> อ่าจาก
แล้วปล่อยให้มันตะกอนลงนิดหนึ่งแล้วค่อยรินใส่แก้วแล้วก็
อ่า ไอตัวกดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นฟิลเตอร์ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับเหมือนฟิลเตอร์กระดาษแหละแต่ว่าแค่มันลอยใช่ไหมมันก็ผ่านน้ำเหมือนกันแต่กดลงเพื่อเวลานั้นก็จะได้เฉพาะน้ำออกมา
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเค บีบบีบบีบ อ่าโอเค
ครับ
จากนั้นเราก็จะได้กาแฟสด
อ่ากาแฟสดแล้วก็พร้อม พร้อม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมที่จะ
เสิร์ฟตอนเช้าแล้ว
อ่าเสิร์ฟตอนเช้าใส่แก้ว
ล้างแก้วยังหัวหน้า
ล้างล้างครับล้างสะอาดแล้วครับสะอาดแล้วน้ำร้อนครับผ่านน้ำร้อน ครับ ก็จะได้กาแฟออกมานะครับ
แก้วหัวหน้าเขาแบบคลาสสิกมากเลยนะครับ ชงแบบเพรส ไม่มีอะไรมากครับ ครับท่านชีวิตการทำงานเช้าก็มีเวลานิดๆหน่อยๆนั่งคุยกันไปจิบกาแฟกันไป ติดตามข่าวข่าวบ้านเมืองไป
โอเคจบแล้วครับ
อ่ะ โอเค
จะได้เศษกาแฟออกมา อันนี้เราไปทำเป็น อ่ากองที่เราไปแตกแห้งครับ ไปดับกลิ่นไว้
ใส่ตู้เย็น
เป็น อะไรได้ครับครับผมครับได้หลายๆอย่าง
อ่าโอเค
โอเคเลยครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ครับ ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณสถานที่ก็ขอบคุณโปรโมเตอร์นะครับ ที่เป็นคนจัดสรร
ไม่มีเราไม่มีสปอนเซอร์เราไม่มีนะครับ
ครับ
นี่นะครับเอาชนแก้วหัวหน้า
โอเคครับ
โอเคครับวันนี้ก็กินแอนเที่ยวแบบง่ายๆก็ขอ
เชียร์ โอ้
จบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับครับ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่มีสับตะไคร้ก็ไปตะไคร้บ้าง
<laughs>